สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่เจี๊ยบเหมือนเดิมค่ะ ในช่องทัวร์ดูที่หรือเพจหญิงอันขายที่ดินลพบุรีนะคะ เห็นพี่เจี๊ยบนะคะ ต้องเห็นที่ดินสวยๆ วันนี้จะพาลูกค้ามาชมที่ดินกันอีกหนึ่งแปลงค่ะ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้ที่ดินวิวเขานะคะ แล้วการเดินทางไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครนะคะ ใช้ระยะเวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ วันนี้พี่เจี๊ยบมีที่ดินมาแนะนำกันค่ะ มีทั้งแบบเงินสดแล้วก็เงินผ่อนให้กับลูกค้าด้วยค่ะ ตอนนี้พี่เจี๊ยบอยู่ที่ตำบลนิคมเขาบ่อแก้วนะคะอำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าที่ดินที่พี่เจี๊ยบพามานะคะ จะเป็นวิวเขา 360 องศาแบบนี้เลยค่ะ นี่ด้านหลังนี้ก็คือวิวเขานะเนี่ยค่ะ แล้วก็ถนนลาดยางนะคะ ตลอดเส้นทางการเดินทางเลยนะคะ ใช้ระยะเวลาเดินทางนะคะ จากกรุงเทพเนี่ยมาประมาณแค่ 2 ชั่วโมงแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็การเดินทางง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วแปลงนี้นะคะมีเพื่อนบ้านรายล้อมเลย แต่สิ่งสำคัญค่ะ เรามีทั้งแบบเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะคะ เราเป็นที่ดินที่จัดสรรเริ่มต้นตั้งแต่ 2 งานนะคะ ไปจนถึง 3 ไร่ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะว่าอยากได้ที่ดินนะคะ เนื้อที่แปลงเล็กหรือแปลงใหญ่นะคะ ต้องแนะนำแปลงนี้ค่ะ นี่ค่ะ พี่เจี๊ยบอยู่ที่หน้าแปลงแล้วนะคะ หน้าแปลงที่จัดสรรนะคะ ตั้งแต่เสาไฟด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ เสาไฟตรงด้านหน้าแปลงเสาเนี้ยนะคะ มาจนถึงแนวสุดนี้เลยค่ะ นี่คือแปลงที่เราจะทำการแบ่งนะคะ โครงการนี้นะคะ เรียกชื่อโครงการว่าบ้านไร่วิวเขาเป็นไงคะ มันเหมาะมากๆเลย เพราะว่ามันวิวเขาจริงๆค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วน้ำไม่ท่วมด้วย ตอนนี้บรรยากาศนะคะ ต้องบอกว่ามันเป็นลมธรรมชาตินะคะ สามารถสูดธรรมชาติได้เต็มปอดเลยนะ ถามว่าแดดร้อนไหมแดดร้อนค่ะ แต่มันเป็นลมที่เย็นสบายนะคะ แล้วก็เพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆอย่างนี้นะคะ น้ำไฟพร้อม ที่ดินแปลงนี้นะคะ เราจัดสรรนะคะ เดี๋ยวพี่เจี๊ยบจะมีผังนะคะ ไว้ให้อยู่ที่หน้าแปลนนะคะ หน้าเพจด้วยนะคะ เราจะขายนะคะ อย่างที่บอกค่ะ แบ่งขายตั้งแต่ 2 งานขึ้นไปนะคะ จนถึง 3 ไร่นะ ราคาไม่แพงค่ะ ไร่ละ 200,000 บาทเท่านั้นนะคะ 200,000 บาทเท่านั้น ลูกค้าสนใจลูกค้าลองมาดูก่อนได้นะ แต่วันนี้เรามาเปิดโครงการให้ดูว่าที่ดินที่เราจะทำให้แบ่งขายให้กับลูกค้า นะคะอยู่ตรงบริเวณแถวไหนนะคะแล้วบรรยากาศเป็นยังไงเปี่ยวไหมเดินทางง่ายไหมนะคะต้องบอกเลยค่ะว่า เดินทางสบายสะดวกสบายจริงๆค่ะนี่คือแปลงเดี๋ยวโครงการนี้นะคะที่เห็นเนี่ยตั้งแต่หน้าถนนไปนะคะเราจะตัดแบ่งให้กับลูกค้า ทางฝั่งขวามือจะเป็นแปลงเงินผ่อนนะคะซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่2งานนะคะแปลงเงินผ่อนเริ่มต้นตั้งแต่2งานจนถึง1ไร่นะคะส่วนแปลงเงินสดจะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือของแปลงนะคะพี่เจี๊ยบหันหน้าเข้าหาแปลงที่ดินนะคะ ซ้ายมือจะเป็นแปลงเงินสดนะคะซึ่งจะ เริ่มตั้งแต่นะคะ2ไร่ขึ้นเริ่มตั้งแต่1ไร่ขึ้นไปจนถึง3ไร่นะคะแล้วก็ถนนเข้าโครงการเนี่ยจะกว้างอยู่ที่6เมตรนะคะโดยโรยหินคุกให้นะคะตลอด ทั้งหน้าถนนไปจนถึงด้านในเลยของโครงการเลยแล้วข่าวดีเราทำรั้วลวดหนามนะคะ ให้นะคะทุกแปลงจะมีรั้วลวดหนามด้านข้างด้านหน้านะคะแล้วก็โทษทีค่ะด้านข้างกับด้านหลังส่วนด้านหน้าของ แปลงนะคะเราทำรั้วคาวบอย ฟรีให้นะคะเป็นรั้วคาวบอย2ชั้นนะคะนี่เป็นไงคะเดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างโครงการนะคะให้ดูด้วยนะคะเพราะว่าลูกค้าอาจจะมองภาพตอนนี้นะคะยังอาจจะมองไม่ออกนะคะว่าเราจะแบ่งผังแบบไหนนะคะแต่ต้องบอกค่ะว่า โครงการนี้นะคะเราให้ลูกค้าแบบจุกๆเลยอะค่ะลูกค้า ต้องชอบใจแน่ๆนะคะเราอยากให้ลูกค้าได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้วิวเขาแบบนี้360องศาอุ้ยเป็นไงเห็นไหมล่ะลมพัดเย็นสบายมากเนี่ยค่ะ เราดูจากบรรยากาศแล้วเนี่ยคือ ต้องบอกว่าตรงนี้เป็นดินดีนะคะดินดำนะคะแล้วก็ในเรื่องของการขุดบ่อนะคะถ้าลูกค้าบอกอยากซื้อแล้วทำในเรื่องของโคกหนองนาเกษตรพอเพียงนะคะต้องบอกเลยค่ะว่าแถวนี้ดินดีแล้วสามารถขุดบ่อกักเก็บน้ำได้ดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าทุกแปลงเลยเนี่ยจะมีบ่อน้ำที่เขาสำหรับกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้นะคะดินมันสามารถที่จะอุ้มน้ำได้ดีด้วยเดี๋ยวเราลองไปดูด้านล่างกันหน่อยเนาะเดี๋ยวพาไปดูทางนี้เพราะตรงนี้เขามี รั้วลวดหนามโทษทีค่ะมีลวดคั่นไว้อยู่เนาะเดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกันนิดนึง เนี่ยค่ะนี่คือบรรยากาศของหน้าแปลง ซึ่งลูกค้าสามารถที่จะ เข้ามาชมที่ดินแปลงนี้กันได้นะคะ เพราะว่าเราจะมีในเรื่องของพิกัดนะคะ ปักหมุดให้กับลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใดอยากจะมาดูหน้าแปลงนะคะ ก็สามารถมาได้นะคะ เดี๋ยวพี่เจี๊ยบจะบอกในเรื่องของการเดินทางนะคะ ถ้าลูกค้ามาจากกรุงเทพนะคะ สามารถใช้ทางหลวงนะคะ เอเชียหมายเลข 32 เนาะจะระยะทางจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ มาที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณ 182 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็พอมาถึงนะคะห่างแยก ทางแยกหางน้ำสาครนะคะ ก็จะวิ่งเข้าสู่ถนนหมายเลข 3212 ก็จะใช้ระยะทางประมาณ 23 กิโลเมตรนะคะ เลี้ยวขวามาตรงบริการอบต.หนองโพนะคะ ก็จะวิ่งมานะคะจากอบต.หนองโพเข้าสู่ถนนหมายเลข ทางหลวงชนบทหมายเลข 4047 นะคะ ก็จะมาถึงหน้าแปลงนะคะ ก็จะ หน้าแปลงเราจะอยู่ขวามือ อันนี้คือด้านล่าง พี่เจี๊ยบให้ดูด้านล่างของแปลงเนาะ ตอนนี้คือ เป็นแปลงที่เขามีการ ปลูกพืชไร่อยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมีการไถหน้าดินให้กับลูกค้านะคะ อันนี้คือด้านหน้าถนนนะคะ ผังที่อย่างที่บอกค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นเงินสด ฝั่งนู้นจะเป็นเงินผ่อนนะคะ มีถนนเข้าโครงการให้ตลอดเลย 6 เมตรโรยหินคุก นี่เห็นไหมคะ ถ้าเรามองออกไปแบบนี้นะคะ จะเห็นวิวเขาเนาะ หน้าไฟอยู่หน้าแปลง ก็ในเรื่องของสาธารณูปโภคนะคะ น้ำไฟนะคะ ถนนเข้าโครงการนะคะ ทางโครงการทำให้ แล้วมีในเรื่องของการทำรั้วให้ด้วยนะคะ รั้วคาวบอยนะคะ ด้านหน้าแปลง แล้วก็รั้วลวดหนาม ด้านข้างด้านหลังเราทำให้ฟรีนะคะ ลูกค้าก็คือสามารถที่จะมาซื้อแล้วก็ปลูก พืชผลการเกษตร หรืออยากจะ มาอยู่อาศัยนะคะ ก็สามารถมาอยู่ได้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถทำสัญญาในเรื่องของการจองนะคะ มัดจำนะคะ ก็คือวางเงินดาว 30,000 นะคะ ส่วนในการผ่อนนะคะ สามารถผ่อนได้สูงสุดถึง 60 งวดเลย เป็นไงคะ โครงการดีๆแบบนี้นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าห้ามพลาด ห้ามพลาด อันนี้เป็น EP แรกนะ EP แรกให้มาดูกันก่อนนะคะต้องช้า ถ้าลูกค้าช้านะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่า มีโอกาสพลาดที่ดินแปลงสวยๆนะคะ นี่อันนี้คือพามาดูด้านน้ำไม่ท่วมนะคะ เราการันตีเลยค่ะว่าแถวนี้น้ำไม่ท่วมค่ะ อันนี้คือโครงการบ้านไร่วิวเขานะคะ สถานที่ใกล้เคียงนะคะ ที่อยู่ใกล้แปลงนี้นะคะ ก็จะห่างจากเซเว่นนะคะ ตรงนี้มีเซเว่นด้วยนะ ห่างจากเซเว่นเนี่ย 4.5 กิโลเมตรนะคะ สถานีตำรวจภูธรนิคมเขาบ่อแก้ว 4.7 กิโลเมตร นะคะ อบต.นะคะ นิคมเขาบ่อแก้ว โรงเรียนนิคม แล้วก็มีวัดหนองโพนะคะ ถ้ามาจากสายเอเชียก็จะเจอวัดหนองโพก่อนนะคะ ของหลวงพ่อเดิมก็จะห่างอยู่ประมาณ 9.3 กิโลเมตร แล้วก็ห่างจากโรงเรียนวัดเขาสะนางสง นะคะ ประมาณ 3.2 กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองนครสวรรค์ 43 กิโลเมตร ค่ะ ตอนนี้พี่เจี๊ยบพาลูกค้านะคะ มาชมที่ดินนะคะ ตอนนี้อยู่ตรงกลางแปลงที่ดินแล้วเนาะ เมื่อกี้พี่เจี๊ยบอยู่ด้านหน้าของโครงการนะคะ อันนี้คือเป็นด้านกลางนะ เนี่ยค่ะ กลางแปลงเลยนะคะ ดินนะคะ ดินดำนะคะ เหมาะกับในการปลูกพืชเกษตรด้วยนะคะ แล้วก็แปลงนี้ค่ะ ที่เราเห็นเนี่ยรอยไถเนี่ยนะคะ มีการปลูกมันสำปะหลังนะคะ เพราะว่าแถวนี้นะคะ ดินอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้ว กักเก็บน้ำได้ดีนะคะ นี่ค่ะนี่ดินนี่ดินร่วนดินดำแบบนี้เลยนะคะ นี่ก็คือมีการไถนะคะ เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวเรามีการปรับไถหน้าดินให้ลูกค้านะคะ ส่วนด้านท้ายนู่นนะคะ ท้ายแปลงนู่นไปสุดตรงนู้นเลยนะคะ จะมีบ่อน้ำอยู่ด้านท้ายนะคะ เพราะว่าดินนะคะเหมาะกับในเรื่องของการกักเก็บน้ำนะวิวเขา 360 เลยนี่ ให้เห็นวิวเขาชัดๆเลยนะคะ ยิ่งมาอยู่ตรงกลางแปลงนะ เห็นเขาล้อมรอบจริงๆค่ะ นั่นค่ะเขาด้าน มือที่เจี๊ยบชี้ไปท้ายตรงนู้นนะคะ ล้อมรอบเลยแล้วนี่คือด้านหน้านะคะ เขาของเราอยู่ทางนี้หน้าแปลงของเราอยู่ทางฝั่งนี้ ทางนี้นะคะ นี่ก็เป็นวิวเขา360 องศาจริงๆนะคะ วิวธรรมชาตินะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าแปลงนี้นะคะ ถ้าลูกค้าได้มาดูนะคะ ที่ดินนะคะต้องถูกใจแน่ๆนะคะ ต้องฝากที่ดินแปลงนี้กันด้วยนะคะหนีความวุ่นวายในตัวเมืองนะคะ แล้วมาสูด นะคะ ธรรมชาติกันนะคะ สูดโอโซนกันเต็มปอดแบบนี้นะคะ เดินทางง่ายๆแบบนี้ค่ะ ต้องติดตามค่ะ เป็นที่ดินเหมาะกับการปลูกนะคะ ปลูกบ้านนะคะทำ เกษตรพอเพียงก็ได้นะคะ หรืออยากจะได้ที่ดินไว้นะคะ ในยามเกษียณนะคะ ให้ลูกหลานไว้ในอนาคตก็ได้ค่ะ เหมาะมากๆเลยทีเดียว อย่าลืมนะคะ ติดตามที่ดินโครงการบ้านไร่วิวเขากันนะคะ แล้วเราจะมี EP 2 ให้กับลูกค้านะคะ ฝากติดตามกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดถูกใจนะคะ ให้กับ ทีมงานนะคะ ทัวร์ดูที่หรือเพจหญิงอันขายที่ดี แล้วเรามาพบกับ EP 2 กันในบ้านไร่วิวเขากันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วสู่ธรรมชาติกันเต็มปอดอีกทีหนึ่งบ๊ายบาย <laughs>